สวชุดเก่า ให้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบการเลือกตั้งสวชุดใหม่ที่ปรากฏว่าผิดกฎหมายและขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งก่อนหน้านั้น นะฮะ ศาลปกครองได้มีการพิพากษาแล้วนะครับว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญและ กกต.ไม่ได้มีการอุทธรณ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของอนุทินชาญวีรกุล นะครับที่มีแคนดิเดตจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปถ้าเศรษฐาทวีสินปอก
รัฐมนตรีมหาดไทยก็คือ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ได้มีข้อสั่งการใด ๆ แล้ว ตัวผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ปฏิบัติตามเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะตั้งกรรมการสอบสวน แล้วก็ นำเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยนี่มีแค่ สั่งปลดอย่างเดียว
เรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการตรวจสอบ ใน กรณีที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับทำการ โครงการระบบคลาวด์ ซึ่งมีงบเกือบพันล้าน แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ มอบหมายให้กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสงสัยเพราะมีประชาชนเนี่ยเขาร้องมาที่ผม และผมก็ตรวจสอบรายละเอียดที่เอกสารต่างๆเนี่ยพบว่าการจัดซื้อจัดจ้างโครงการเกือบพันล้านแทนจะเป็น e-bidding เนี่ย แต่เป็นการเชิญชวนเฉพาะรายซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยที่ทางบริษัท NT แล้วกันนะครับหรือโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยเชิญชวนมา7รายด้วยกัน แต่ปรากฏว่าใน7รายเนี่ยพอไปตรวจสอบเชิงลึกประเด็นที่1ไม่ได้ e-bidding แล้วประเด็นที่2ก็คือไปตรวจสอบพบว่า ใน7รายเนี่ย กรรมการคนหนึ่งเนี่ย ถือหุ้น3บริษัท บุคคลเดียวนะครับ และอีกบุคคลหนึ่ง ถือคือเป็นกรรมการทั้ง3บริษัท แล้ว อีกคนผู้ถือหุ้นเนี่ยถือ2บริษัท นี่ประเด็นต่อมาเนี่ย พอไปตรวจสอบข้อที่3เนี่ยพบว่า หลังจากมีการเสนอราคาเนี่ยซึ่งราคากลางอยู่995ล้านโดยประมาณเนี่ย พอเสนอราคาเนี่ย ที่เชิญชวนเฉพาะรายเนี่ย ถอนตัวครับ อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทต่างๆที่จะประมูลรับเหมางานเนี่ยเขาวิ่งหางาน แต่5บริษัทกลับไม่เสนอราคาซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก แล้วทำให้เหลือ2บริษัทคือบริษัทกกับขอแล้วกัน บริษัทกกับขอเนี่ยเสนอประมูลจากราคากลาง995ล้านเนี่ย บริษัทที่ชนะเนี่ยเสนอ991ล้านเศษ ผู้ที่แพ้เนี่ยเสนอ992ล้านเศษ ซึ่งไปคำนวณระยะ การเสนอราคาเนี่ย ห่างกัน 0.16% ซึ่งตามหลักวิชาการของปปช.แล้วเนี่ยการเสนอราคาต่ำกว่า 1% เนี่ย มันส่อที่น่าจะไม่ชอบผิดปกตินะครับ
ก็ยังมี140เสียงอยู่ แล้วก็ยังมี แคนดิเดตอีก2คน
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณสุทธิชัยเป็นผม
เออ
ผมก็ไม่คิดอะไร
ไม่คิด
โอ้ผมจะไปแย่งคุณอุ๊งอิ๊งได้ยังไงอะถ้าถึงเวลาเกิดมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น ผมจะบอกโอ๊ยคุณอุ๊งอิ๊งอย่าเป็นนะเดี๋ยวอาเป็นเอง
ก็
เพราะอาเหมาะสมกว่าพูดอย่างนี้
ไม่ได้ ไม่ได้
หลานก็เอา กระเป๋าทุ่ม เปลี่ยนใส่หัวอาเลยทีมันไม่ได้หรอก
อ่า อ่า อ่าแต่ว่า
คือ ยึดกติกาดีที่สุด
ผมว่า เออตั้ง
ยึดกติกาดีที่สุดถามว่า ผมคิดผมว่าการที่ผมจะไปอยู่จุดไหนมันต้องมีความชอบธรรมก่อน
อืมอืมอืม
อย่างวันนี้มาอยู่มหาดไทย
อืม
ถ้าท่านเอาตอนที่คุยกันคมนาคมก็ไม่ให้เป็นสาธารณสุขก็ไม่ให้เป็น และเป็นพรรคระดับ2มี70เสียง มันก็เหลือกระทรวงเดียว
คือ
ทุกอย่างมันมีโลจิกหมดครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดี โยนอะไรมาแล้วเราก็งับหมดไม่ใช่ ไอ้ตรงตำแหน่งนายกก็เช่นกัน
อืม
มันก็ต้องดู
อืม
ใช่ไหมครับ วันนี้ถ้ามีอยู่70เสียงแล้วทะลึ่งไปเป็นนายกโดยที่มีพรรค140เสียงร่วมอยู่ด้วย
อืม อืมเขามาขอไง
ไหวไหมคุณ คุณวิชัยจะเอาไหม ผมก็ไป
ไม่ขอคุณอุ้งอิงมาขอคุณอา ช่วยหน่อยเถอะคุณอาเป็นก่อนเถอะหนูยังไม่พร้อมเนี่ยแล้วยังไงหนูจะช่วยเนี่ยแล้วคุณพ่อก็บอกว่าเห็นด้วย ว่าไง
ผมยังไม่คิดถึงตรงนั้นเลย
ไม่คิด
เพราะว่า ผมยังเชื่อมั่นว่า
อืม
รัฐบาลนี้ยังไปได้อยู่
อืม
นะผมไม่ก้าวก่ายก้าวล่วงอะไรใครนะหมายว่า
อืม
รัฐบาลทุกคน
อืม
จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างอะไรแล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพ
อืมอืม
นะครับ ถ้าหัวหน้าพรรคทุกพรรค
อืม อืม
คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ยึดประโยชน์ประเทศเป็นหลัก
อืม
อันนี้นโยบายท่านผมสนับสนุนนโยบายผมท่านสนับสนุนมันก็ไปได้
อืม
ที่ผ่านมานะครับอนุทินโดนหนักเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัญชานะครับไม่ว่าจะเป็นให้เสด็จพี่ ไปยื่นเอาผิดนะอนุทินที่ DSI ขณะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์นะก็มีการกล่าวหาโดย DSI ก็บีบอนุทินทุกทาง นะครับสองประเด็นนี้ก็เป็น2ประเด็นหลักหลังจากที่อนุทินถูกเป็นแคนดิเดต นะครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและที่สำคัญตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลทิ้งไพ่ไม่ยอมเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปหลังจากโดนบีบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างหนัก ก่อนหน้านั้นอนุทินก็ไม่เห็นด้วย เรื่องของเงินดิจิตอล ว่าเงินดิจิตอลจะต้องถูกกฎหมายเท่านั้นแต่ต่อมาอนุทินก็เปลี่ยนท่าทีหลังจากมีเรื่องของกัญชาและตอนนี้บีบถึงขั้นกัญชา นะครับ จะให้กลับไปเป็นยาเสพติดและก็ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปทำการขึ้นบัญชีให้กลับมาเป็นยาเสพติดประเภท 5นำเรื่องกัญชาซึ่งเป็นความทุกข์ร้อนของประชาชนจากพรรคการเมืองนะครับมาเล่นเกมทางการเมืองเล่นงานพรรคภูมิใจไทยแต่ ความเสียหายของประเทศมากกว่า 20,000 ล้านบาท นะครับ โดยนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะต้องการสกัดอนุทินไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ที่สำคัญรอบนี้ก็มีการบีบอนุทินโดยการไปยื่นที่ DSI นะครับจะเอาผิด นะฮะกล่าวหาว่ามีการทุจริตเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขในช่วงโควิดที่ผ่านมา ท่าทีของอนุทินชาญวีรกุลในรอบนี้เขาไม่พูดถึง2เรื่องที่ผมเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัญชาไม่ว่าจะเป็น ถูกร้องที่ DSI แต่ เขายอมรับนะครับว่าเกมต่อไปหลังจากนี้ นะครับ ถ้าเศรษฐาทวีสิน ปิ๋ว มีความผิดตามกฎหมาย เขาก็จะให้อุ๊งอิ๊ง นะเขาก็จะให้ชัยเกษม พิจารณา นะครับว่า จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ถ้าไม่เป็นค่อยมาว่ากันทีหลังแต่เขาจะไม่จับมือกับในฝั่งของก้าวไกลอย่างเด็ดขาด วันนี้คงเห็นชัดเจนมากขึ้นนะการเมืองมันสลับซับซ้อนนะฮะ ตอนแรกอนุทินก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนนี้อนุทินพอโดนบีบจัดๆก็บอกว่า70เสียงไม่พอหรอก ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับสว ก็ไม่มีการรับรอง นะครับสวชุดเก่าทำหน้าที่ต่อไปก่อน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นสวชุดเก่า ให้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบการเลือกตั้งสวชุดใหม่ที่ปรากฏว่าผิดกฎหมายและขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งก่อนหน้านั้น นะฮะ ศาลปกครองได้มีการพิพากษาแล้วนะครับว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญและ กกต.ไม่ได้มีการอุทธรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะสวสายสีน้ำเงินที่ใกล้ชิดกับอนุทินนั้น ได้เสียงข้างมาก ในสมาชิกวุฒิสภา การเมืองมันสลับซับซ้อนนะฮะตอนนี้อนุทินทิ้งไพ่ละ ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีละเพราะโดนบีบ แต่จากนี้ไปผมเรียนหุ้นส่วนฮะใจเย็น การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย แม้อนุทินทิ้งไพ่แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย